ก็ขอต้อนรับนะครับสมาชิกเก่าทั้งสมาชิกใหม่นะครับเข้าสู่ชายคาของบ้านพักใจ บ้านพักใจแห่งนี้ก็เปรียบเหมือนเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตนะครับที่คนก็ผ่านเข้าผ่านออก มาถึงวันนี้นะครับสมาชิกหรือลูกศิษย์ลูกหานะครับที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านพักใจน่าจะร่วม500กว่าคนแล้วนะครับ เรามีสมาชิกมีเครือข่ายกันนะครับหลายจังหวัดหลายอำเภอ นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้นะครับ แล้วสื่อที่คุณผู้ชมกำลังจะชมต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของชีวิตจริง เป็นชีวิตจริงของแต่ละคนไม่ใช่ภาพยนตร์ที่เราดูไม่ใช่ละครแต่เป็นของจริงเป็นชีวิตจริงซึ่งสมาชิกแต่ละคนจะได้มีโอกาสนะครับได้มีโอกาสได้นำเสนอชีวิตของตัวเองและทางบ้านพักใจก็จะได้ไปเยี่ยมบ้านนะครับ แล้วก็มีผู้ปกครองที่ได้เข้ามาสู่ชายคาบ้านพักใจที่ให้เราได้สัมภาษณ์กัน เพราะงั้นขอให้เราได้แสดงศักยภาพของเราอย่างเต็มที่เต็มความสามารถนะครับต่อไปก็เป็นภาพยนตร์แล้วก็จะมีความผูกพันเกี่ยวดองกับครอบครัวของแต่ละคนด้วยนะครับ